สวัสดีทุกคนด้วยครับนะฮะวันนี้พาทุกคนมาจัดสเปคคอมที่หน้าฟีดหน้าช่องตอนนี้น่าจะเต็มไปด้วยการ์ดจอตัวนี้หุยกล่องนี่คือหน้าตาแบบใหม่ มีอะไรที่ไม่ได้คาดหวังไว้ว่ามันจะมีแต่มันมีเว้ย สวัสดีทุกคนด้วยครับนะฮะวันนี้พาทุกคนมาจัดสเปคคอมที่หน้าฟีดหน้าช่องตอนนี้น่าจะเต็มไปด้วยการ์ดจอตัวนี้ซึ่งต้องบอกว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะตอนนี้ก็คือสำหรับลูกค้าที่ประกอบเครื่องเนี่ยในงบแบบหกหมื่นขึ้นไปเนี่ยยังไงก็ต้องมีอ่ะก็พี่พี่มีห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ไหมถ้ามีก็คือต้องจัดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ขออภัยลูกค้าที่ถามซื้อแยกด้วยเพราะว่ามันจำนวนมันน้อยจริงๆที่แบบเราก็อยากขายให้ทุกคนนะเนาะคือขายการ์ดจอแยกมันก็มีกำไรแต่ว่ามันจะเสียสิทธิ์ลูกค้าที่อยากประกอบกับร้านเราอะเนาะแล้วก็อีกอย่างคือส่วนมากลูกค้าที่ซื้อแยกอะจะเอาไป resale ไม่สนับสนุนสักเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นนะครับก็สำหรับเครื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่ประกอบกับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti อีกหนึ่งรุ่นกับอีกหนึ่งยี่ห้อที่เราจะมาให้ดูกันในวันนี้นะครับนี่เลยหุยกล่องนี่คือหน้าตาแบบใหม่
ดูดี
อ่าแบบเรียบเรียบหน่อยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นจากแบรนด์ Gigabyte นะครับก็คือเป็นตัว Eagle ซึ่งตัวนี้ก็คือ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สิบหก กิก Eagle OC SFF อันเนี้ยคือเป็นสัญลักษณ์กำกับกำหนดขนาดของการ์ดจอที่เราจะได้รู้ว่าตัว เอส เอฟ เอฟ เนี่ยมันจะมีขนาดที่ตามไซส์ที่กำหนดในมาตรฐานที่สามารถไปใส่ในเคสบางเคสบางรุ่นที่ระบุว่าต้องใส่การ์ดจอที่ เอส เอฟ เอฟ เท่านั้นก็คือการ์ดจอไม่ได้หนาเกินไปไม่ได้ยาวเกินไปไม่ได้แบบมีความเหลื่อมล้ำที่ทำให้ใส่เคสนั้นๆไม่ได้อะไรประมาณนี้ซึ่งเขาจะมีข้อกำหนดว่ายาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่แล้วก็หนาเท่าไหร่ในตัว เอส เอฟ เอฟ เดี๋ยวมาแกะตัวจริงดูว่าจะเป็นยังไงจะสวยกว่าตัวธรรมดามากน้อยแค่ไหนเครื่องนี้ราคาเท่าไหร่นะ
หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้าพัน นะครับ หกหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบ ทำไมนะได้ ไอ เจ็ด ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เอฟ ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread นะครับมี F ต่อท้ายไม่มีกราฟิก on CPU ไม่ใช้มี sink เดิมมาให้แต่ไม่ใช้ พูดราคาใหม่เพราะว่าลูกค้ามีการอัปเกรดตัว power supply จากเดิมเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ลูกค้าได้อัปเกรดเป็นตัว Gigabyte แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์ Gold PCIe Gen ห้า เอ ดี เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ ราคาก็เลยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาของเครื่องนี้ต่อมา Storage เหมือนเดิมเลยความจุหนึ่งเทจากแบรนด์ Corsair เอ็ม พี หกร้อย Elite Lead เจ็ดพัน Lite หกพันสองร้อย ประกันศูนย์ ห้า ปีนะครับจาก Corsair แล้วก็มีแรมจาก Corsair เช่นเดียวกันตัวนี้เป็น Vengeance อาร์ จี บี ดี ดี อาร์ ไฟว์ Bus ห้าพันหกร้อยสามสิบสอง กิกคู่ด้วย Channel สิบหกคูณสอง ก็หนึ่งกล่องมีแรมสองตัวนะครับเป็น อาร์ จี บี สีดำ Motherboard เหมือนเดิม บี เจ็ดศูนย์ เอ็ม เอ Wi-Fi ASUS Prime Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ Liquid Cooling นะครับตัวนี้เป็น Liquid Cooling จากแบรนด์ Cooler Master นะครับเป็น Master Liquid ส สองสี่ศูนย์ L Core สีดำ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ของทุกอย่างก็จะถูกประกอบอยู่ในเคสตัวนี้นะครับ ที่ลูกค้าเลือกมาก็จะเป็นตัว MONTECH Sky ทู นะครับ MONTECH Sky ทู ก็จะเป็นเคสที่อยู่ในราคาประมาณ สามพัน สามพัน นิดๆ ที่มีพัดลม เอ อาร์ จี บี มีมาให้แล้ว สี่ ตัว เพียงพอเลยไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยนะ ก็คือแค่นี้จบเลย เดี๋ยวไปดูช่างประกอบกันเล็กน้อยแล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนเสร็จไป เสร็จแล้วครับเครื่องนี้ซึ่งมีอะไรที่ไม่ได้คาดหวังไว้ว่ามันจะมีแต่มันมีเว้ยสำหรับการ์ดจอนี่ตัวนี้การ์ดจอที่เป็นเป็น Eagle Gigabyte มันมีไฟเฉย เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดู ปั๊บนี่ไฟสีฟ้า ซึ่งมันดูตัวการ์ดเปล่าๆดูเหมือนไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเอ้ยมันก็ยังมีไฟมาให้นิดนึงนะแต่ไม่แน่ใจว่าไฟของเขาเนี่ยมันสามารถปรับได้หรือเปล่านะอ่าเดี๋ยวมาดูองค์ประกอบภายในเครื่องนี้อีกสักรอบหนึ่งหลังจากที่ประกอบเสร็จไปแล้วนะครับ ซี พี ยู เนี่ย ไอ เจ็ด Gen สิบสี่ สิบสี่ เจ็ดร้อย เอฟ นะครับก็จะเป็น ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread มีแรมเป็น สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ bus ห้าพันสองร้อย Corsair Vengeance ก็จะเป็นคู่นี้นี่สองตัวตัวละ สิบหก กิก สองตัว สามสิบสอง กิก Storage เป็นตัว เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ read เจ็ดพัน write หกพันสองร้อย Corsair เอ็ม พี หกร้อย ประกันศูนย์ห้าปีอ่าเครื่องนี้มีอะไรอีกอะมีบอร์ดนะครับที่ใช้เป็น ASUS Prime บี เจ็ด ศูนย์ เอ็ม A Wi-Fi DDR ไฟว์ นะครับจาก ASUS Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้ตัวนี้ก็เห็นกันบ่อยมากๆอยู่แล้วก็จะเป็นบอร์ดที่ราคาไม่ได้แพงแต่ฟังก์ชันแบบครบๆนะครับแล้วก็คือได้แบรนด์ ASUS ด้วยเนาะ Power เป็น แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโกนะฮะ Gigabyte รองรับ พี ซี ไอ Gen ห้า เอ ที เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ ที่ต่อไฟเลี้ยงนะครับการ์ดจอ หกร้อย วัตต์เส้นเดียวไม่ต้องใช้ตัวแปลงนะครับมีมาให้แล้วนะครับจาก Gigabyte ชุดน้ำนี่มันแบบดูแล้วน่าหงุดหงิดนะจริงๆนะตัวนี้เป็น Liquid Cooling จากแบรนด์ Cooler Master นะ สองร้อยสี่สิบ มม ครับ เป็นชุดน้ำที่ถ้าเทียบในแบรนด์เดียวกันอ่ะมันคือ Master Liquid เหมือนกันก็คือเป็นตัว สองร้อยสี่สิบ L Core แต่ไม่มี เอ อาร์ จี บี แค่นั้น ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นประหยัดก็คือไม่มีไฟ ก็มันก็ดูลงตัวเครื่องนี้นะที่แบบไม่ได้เน้นไฟอะไรเยอะ ก็คือไฟที่ทุกคนเห็นมันก็มาจากแค่พัดลมเคสที่มีแค่ตรงขอบมันของตัว MONTECH Sky ทู มีพัดลม เอ อาร์ จี บี มาให้ สี่ ตัวนะครับ Reverse สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ Reverse เอาอากาศเข้าเคส อีก หนึ่ง ตัวเอาออก แล้วก็จะมี สอง ตัวบนที่เป็นของชุดน้ำเอาออกนะครับ ก็ถือว่าสมดุลแล้วนะครับ Airflow ของเคสก็ดูลงตัวโอเค ประมาณนั้นนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากประกอบคอมกับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แบบนี้นะครับ ก็ลองดูเป็น หนึ่ง ตัวเลือกก็ได้นะครับ ราคา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะครับ ก็ใครที่สนใจประกอบก็ลองทักมาคุยกันได้ หรืออยากปรับเปลี่ยนตรงไหนคุยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ กับบอลเมียคอนทรู จัดให้ผม
Transmission. Third World War, third round. A decade of the weapon of sound above ground. No shelter if you're looking for shade. I lick shots at the brutal charade. As the polls close like a casket. Our truth devoured, silent play in the shadow of power. A spectacle monopolized. The camera's eyes, our choice disguised. Was it cash for the mass who burn and toil? Or for the vultures who thirst for blood?